รถยนต์มีด้วยกันทั้งหมดกี่กลุ่ม ใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งกลุ่ม ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่ะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า รถยนต์ที่วิ่งอยู่ในบ้านเรานะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน ห้ากลุ่มนะคะค่ะ โดยมีการแบ่งกลุ่มออกดังนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ได้แก่รถยุโรป รถประกอบนอกนะคะ ซึ่งรถพวกนี้จะมีราคาแพงนะคะ เช่น Porsche หรือ Lamborghini นะคะ กลุ่มที่สองนะคะ เป็นรถยุโรปเหมือนกันค่ะ แต่ว่านำเข้ามาประกอบในประเทศไทยนะคะ เช่น Volvo บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่า Benz นะคะ กลุ่มที่สามนะคะ รถเอเชียขนาดใหญ่ ขนาดเครื่องยนต์ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ขึ้นไปนะคะ เช่น รถ Toyota Camry หรือว่า Honda Civic หรือว่า Mazda สาม หรือว่ารถกระบะสี่ประตูนะคะ กลุ่มที่สี่ รถเอเชียขนาดกลางที่มีขนาดเครื่องยนต์ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เช่น รถ Toyota Corona กลุ่มที่ห้า กลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่มรถเอเชียที่มีขนาดเล็กนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ลงมานะคะ เช่น Toyota Vios นะคะ หรือว่า Honda Civic นะคะ รวมทั้งรถ Eco Car ทุกคันทุกชนิดนะคะ นี่แหละค่ะ การแบ่งกลุ่มของรถยนต์นะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า กลุ่มดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ แต่ไม่ว่ารถจะเป็นกลุ่มไหนนะคะ ก็จะต้องต่อพรบก่อนนะคะ ถึงจะสามารถต่อทะเบียนได้นะคะ การแบ่งขนาดของกลุ่มต่างๆ นี้จะมีผลต่อการทำประกันภาคสมัครใจนะคะ ถ้าภาคบังคับนี้ก็จะใช้เกณฑ์เดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าเป็นรถประเภทเดียวกัน แล้วก็ลักษณะการใช้งานเหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะลดรายจ่ายในการต่อพรบหรือทำประกันรถนะคะ หรือว่าประกันชีวิตประกันภัยทุกชนิดนะคะ ในราคาสมาชิกก็ทักถามครูหมีมาได้ค่ะ ครูหมียินดีให้บริการทุกท่านนะคะ